สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันที่ 24 ธันวาคม 2566 เนาะจ้า มื้อนี้ก็อยู่สวนผักคือเก่าจ้า สิพามาอัปเดตผักกะหล่ำดอกกับผักบรอกโคลีที่อยู่ปลูกในไฮ่นาเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะจ้า โซนนี้เป็นผักกะหล่ำดอกเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่จ้า วิธีการรดน้ำเฮาก็กรองน้ำลงใส่คลองแบบนี้เนาะจ้า สิพาไปเบิ่งหม่องกรองน้ำใกล้ๆ จ้า กรองน้ำจากสาใหญ่เนาะจ้า ลงมาใส่คลองแบบนี้ แล้วก็สาดจากคลองเนาะจ้า ขึ้นไปใส่หนานผัก อันที่เห็นรดอยู่นี่ก็คือผักคะน้าเด้อจ้า ที่กล้าใหม่ อายุประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเนาะจ้า นี่ แปลงแรกจ้าที่เคยลงคลิปไป อันนี้เป็นต้นกล้าผักบรอกโคลีเด้อจ้า ส่วนที่เหลือยาวๆ ไปนั่นประมาณ 10 หนานนั่นเป็นต้นกล้าคะน้าเนาะจ้า ตัวนี้บ่ได้ย้ายกล้าไปลงแปลงใหม่เนาะจ้า ก็คือหว่านห่างๆ แล้วก็สิเก็บขายในแปลงเลยเนาะจ้า ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวโพดจ้า ปลูกได้ประมาณ 10 มื้อแล้วจ้านี่ กำลังเกิดเนาะจ้า ฝั่งนี้เฮ็ดเป็นบ่ได้ปลูกเป็นขุมจ้า ปลูกเป็นแถวยาวๆ แล้วก็ลงเม็ดมันเป็นเรียงแถวไปเลยเนาะจ้า ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรอกโคลีใกล้ๆ เด้อจ้าพี่น้อง กล้องก็สิสั่นจักหน่อยเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นคลิปยาวๆ จักหน่อยเนาะจ้า เดี๋ยวพาย่างอัปเดตผักอยู่ในไฮ่นาเนาะจ้า อากาศมื้อนี้ก็ 14 องศาเนาะจ้า ตอนตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่จ้า พี่น้อง ถ้ารดน้ำมันได้เด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้จั่งใดก็ได้ผลเนาะจ้า เพราะว่าอากาศมันเย็นเหมาะกับปลูกกะหล่ำดอกบรอกโคลีนะจ้า เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง ตรงนี้เป็นกะหล่ำดอกเด้อจ้าพี่น้อง มีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่าคือบ่ใช้ไม้คันโซ่ตักหดเนาะจ้า จั่งบ่ได้ก้ม เคยซื้อมาใช้แล้วจ้า แต่ว่ามันบ่ถนัดท่อใช้ถังสาดแบบนี้เนาะจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นกะหล่ำดอกจ้า ส่วนไปทางพุ้นสิเป็นบรอกโคลี อันนี้เนาะจ้า นี่แถวนี้สิเป็นกะหล่ำดอกจ้า เริ่มตั้งแต่แถวนี้ไปสิเป็นบรอกโคลีเนาะจ้า ต้นต่างกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่ให้เบิ่งชัดๆ กะหล่ำดอกมันสิเป็นใบมนๆ คือคะน้าจ้า ส่วนบรอกโคลีใบมันสิค่อนข้างจะหยักเนาะจ้า ใบเรียวๆ หยักๆ นี่จ้าพี่น้อง ต่างกันอยู่เด้อจ้า เริ่มแต่แถวนี้ไปเนาะจ้า เป็นบรอกโคลี ก็ปลูกไล่ๆ กันจ้า ต้นก็งามพอๆ กันจ้า ต้นก็ใหญ่ไล่ๆ กันมาเนาะจ้า ฝั่งนี้เป็นบรอกโคลีเบิดเลยจ้า งาม งามอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าก็หนอนแมงบ้งหลายเนาะจ้า บรอกโคลีนี่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้าพี่น้อง ปุ๋ยเคมี ถ้าเป็นแต่ปุ๋ยคอกซื่อๆ เอาบ่อยู่เนาะจ้า ต้นบ่ค่อยงาม ก็ต้องได้ใส่ปุ๋ยเคมีนำประมาณสองครั้งเนาะจ้า สุดไปพุ้นละจ้าพี่น้อง กำลังงามจ้า นี่ก็อีกประมาณ 40 มื้อจ้าพี่น้อง ก็จะเริ่มได้เห็นดอกนะจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า มาพาย่างเลาะเนาะจ้าพี่น้อง กะไฮ่นี่เนาะจ้า กะปลูกไปเกือบเต็มแล้วเนาะจ้า ไอ้ฝั่งนี้เป็นบรอกโคลี เลยไปนั่นเป็นไอ้ข้าวโพดเนาะจ้า ข้าวโพดรุ่นสอง ไอ้ตรงกลางๆ เนี่ยยังบ่ทันได้ลงเมล็ดผักจ้า ถัดกันไปเป็นนั่นถั่วลิสงเนาะจ้า ถัดไปอีกเป็นนั่นผักหอม แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวโพดกับมะเขือเทศราชินีเนาะจ้า ก็สิบ่ได้ย่างพาไปฝั่งนั้น เพราะว่ามันคนละฟากเนาะจ้า เดี๋ยวสิซอยยายลาวหดน้ำผักแล้วจ้าบัดนี้ นี่เด้อจ้าพี่น้อง น้ำถึงกะผักกะได้ผลดีเนาะจ้า วิธีการหดก็ง่ายๆ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ดึงน้ำจากสายใหญ่อยู่ข้างเทิงเนาะจ้า ระดับน้ำมันสูงกว่าไฮ่นา เฮากะใส่สายยางกรองน้ำลงมาเนาะจ้า แต่การได้มาใส่แฮงสาดหดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แม่นว่ากรองน้ำมาอยู่ข้างแปลงปานใดก็ต้องมาหดเนาะจ้า คันซั้นก็บ่ได้ผล เสียงลม ฟังเสียงลมเด้อจ้าพี่น้อง ลมแฮงคักจ้ามื้อนี้ นี่เนาะจ้า ก็สิหดไปเรื่อยๆ แล้วจ้า จนแล้ว ฟังเสียงลมจ้า ลมแฮงคักจ้า อากาศตอนนี้ก็ยังแต่เย็นแฮงอยู่เนาะจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง หดน้ำไปก็เบิ่งหนอนไปนำ คันมีก็ฆ่าไปนำเนาะจ้า ให้เบิ่งต้นใกล้ๆ เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวไปหดน้ำผักก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า